สวัสดีครับก็มาพบกับข่าวพยากรณ์นะครับประจำวันหยุดนะครับวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยกับผมโชคชัยชุมนุยเป็นผู้รายงานวันนี้ นะครับสภาพอากาศในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเราจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับก็มาติดตามข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลตัวแรกก็เป็นแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับถึงตรวจมาตอนตีหนึ่งของเมื่อคืนนะครับสี่โมงม่วงด้านบนนะครับก็คือความกดอากาศสูงนะครับร่วมอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับตอนนี้ก็ยังแผ่ลงมาปกคลุมอยู่ในประเทศไทยตอนบนนะครับแนวโน้มเราจะไปทางซีกตะวันออกนะครับลงทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับแล้วก็ตัวการสำคัญในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเรา นะครับก็คือเรื่องของ ตัวแอลนะครับอยู่ทางด้านพื้นที่ของภาคใต้ตอนกลางนะครับก็ยังคงปกคลุมอยู่นะครับตัวความกดอากาศต่ำตัวนี้ก็มีกำลังค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับก็ยังส่งผลให้ในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเราเนี่ย ยังมีฝนตกได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะทางพื้นที่ของ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ทางพื้นที่ของนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ลมมรสุมนะครับตอนออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมในพื้นที่ของอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะครับยังมีกำลังค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ ส่วนภาพเมฆ จากดาวเทียมนะครับก็จะเห็นเมฆหนาๆนะครับเมฆค่อนข้างจะเป็นสีชมพูทีเดียวนะครับปกคลุมในพื้นที่ของภาคใต้ตอนกลางนะครับแถวชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ในอ่าวไทยนะครับยังค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ มาดูการตรวจกลุ่มฝนนะครับถึงกล้อง เมื่อเช้านี้นะครับเป็นเรดาร์กล้องชุมพรนะครับตรวจกลุ่มฝนก็จะเห็นในพื้นที่กล้องชุมพรนะครับปกคลุมไปด้วยฝนกำลังอ่อนถึงฝนปานกลางนะครับแล้วก็มีฝนหนักได้ด้วยนะครับในพื้นที่ของชุมพรเกือบทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็ในทะเลอ่าวไทยด้านหน้าเนี่ยยังทยอยเข้ามาปกคลุมได้เรื่อยๆนะครับคาดว่าวันนี้พื้นที่ของชุมพรก็ยังปกคลุมไปด้วยเมฆฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พื้นที่ของสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับในพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีเจ้าพื้นที่ของอำเภอท่าชนะอำเภอ ใจย่าอำเภอตาช้างนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็อำเภอดอนสักแล้วก็อำเภอเกาะสมุยนะครับปกคลุมไปด้วยตังเกาะนะครับเป็นฝนกำลัง ปานกลางถึงฝนหนักด้วยนะครับ ส่วนเรดาร์กล้องสุราษฎร์ธานีนะครับจะเห็นว่าฝนส่วนใหญ่จะอยู่ปกคลุมในพื้นที่ของชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีตอนบนนะครับส่วนทางตอนล่างนะครับฝนก็ยังมีปกคลุมอยู่เห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางใจฝั่งของจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังนะครับแล้วก็จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็มีเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงแถวแนวโคบรรทัดนะครับตั้งแต่อำเภอกงล่า อำเภอตะโมดนะครับอำเภอศรีนครินทร์นะครับแล้วก็คาดว่าก็ เข้าไปปกคลุมในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับอำเภอเขาชัยสนนะครับอำเภอป่าบอนแล้วก็อำเภอบางแก้วต่อไปนะครับซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มข้างหลังเนี่ย จะเคลื่อนตัวจากตอนตกไปตอนออกนะครับจะส่วนทางกับกลุ่มฝนด้านบนนะครับกลุ่มฝนด้านบนเนี่ยจะเคลื่อนตัวจากตอนออกมาตอนตกก็คือเคลื่อนจากทะเลเข้ามานะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะพิเศษนิดนึงนะครับก็คือเคลื่อนจากตอนตกไปตอนออกนะครับ ตามลมนะครับตอนนี้ลมจะเป็นลักษณะของลมลมใต้นะครับที่พัดชอนขึ้นมา เข้าไปเลียงย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ปกคลุมอยู่แถวภาคใต้ตอนกลางนะครับ ส่วนเรดาร์กล้องสทิงพระนะครับเมื่อตอนเก้าโมงถึงนะครับวันนี้ก็จะเห็นฝนทางด้านอ่าวไทยนะครับที่นาสงขลาขึ้นไปนะครับแล้วก็ทางด้านนครศรีธรรมราชนะครับแถวอำเภอขนอมอำเภอศรีชนนะครับแล้วก็อำเภอปากพนังนะครับแล้วก็กลุ่มฝนด้านล่างด้วยนะครับแถวจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังนะครับจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับเข้าปกคลุมในพื้นที่ของอำเภอกองไอโค้งนะครับอำเภอหาดใหญ่อำเภอสะเดาอำเภอนาทวีบางแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ากลุ่มฝนกลุ่มข้างหลังเนี่ยจะเคลื่อนตัวจากตอนตกไปตอนออกนะครับแล้วกลุ่มฝนด้านบนนะครับก็จะเคลื่อน จากตอนออกมาตอนตกนะครับจะส่วนทางกันนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะ การหมุนวนของกลุ่มฝนแบบนี้ก็คือการหมุนวนของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุม ในพื้นที่อากาศผิวพื้นนั่นเองนะครับ ส่วนการรายงานอุณหภูมิกล้องปากใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สามสิบสองจุดศูนย์องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเมื่อเช้านี้นะครับวัดได้ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี มาดูกันพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับวันที่สิบสามก็ยังคงให้ไว้ว่าฝนตกอยู่ในหลายพื้นที่นะครับแล้วฝนหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่เช่นกันนะครับในเว้นจังหวัดประจวบชุมพรสุราษฎร์และนครนะครับสามสี่จังหวัดเนี้ยยังแน่นฝนหนักถึงหนักมากนะครับ ก็ให้เรามาระวังเรื่องของ น้ำท่วมนะครับเรื่องของ น้ำป่าไหลหลากใดต่อไปอีกนะครับแล้วก็ยังคงตัวการสำคัญก็คือย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ใน ภาคใต้ตอนกลางนะครับแล้วก็แนวโน้มหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะเคลื่อน ตัวไปทางตอนตกค่อนไปทางเหนือนะครับอากาศว่าลงทะเลอันดามันนะครับในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสี่ ลงอันทะเลอันดามันไปแล้วก็ผลกระทบในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเราก็จะน้อยลงนะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเรื่อยๆนะครับไปทางทะเลอันดามันนะครับ แล้วก็ลมตะวันออกนะครับยังคงปกคลุมอยู่ในพื้นที่ของ ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตัวที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยของเราอยู่นะครับ แล้วก็การว่าอุณหภูมิ ต่ำสุดในภาคใต้วันนี้นะครับก็ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับก็ควรระวังก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมในพื้นที่นะครับ ที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับแล้วก็ชาวเรือยังคงต้องเดินเรือโดยความระมัดระวังนะครับเรือเล็กของควรออกออกจากฝั่งอยู่ ไปจนถึงประมาณวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่ต่อพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็สิบห้า สิบหกเนี่ยก็ค่อยดีขึ้นนะครับ มาดูการรายงานปริมาณน้ำฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงของเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาเห็นว่าในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกเราเนี่ยซึ่ง นราธิวาสเนี่ยฝนตกเกือบทุกพื้นที่นะครับเป็นนักบางเบาบางสลับกันไปนะครับฝนที่หนักๆก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของ ชุมพรประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับเป็นฝนหนักมากนะครับฝนร้อยว่ามิลนะครับโดยวัดฝนมากที่สุดก็ได้สองร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ดมิลลิเมตรที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็วันนี้นะครับในพื้นที่ของสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ชุมพรนครนะครับยังมีฝนเข้าไปได้ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งสามจังหวัดนี้นะครับต้องก็ระวังเรื่องของน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับส่วนพื้นที่ต่างตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มเบาลงบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่คาดเม็ดนะครับฝนยังมีฝนหนักได้บางพื้นที่เช่นกันนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ด้านซีกตะวันตกนะครับฝนทางอันดามันจะเข้ามานะครับ นะครับคือลมนะครับตอนนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ความเร็วลมก็ยี่สิบสามห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับคลื่นลมตอนนี้ก็จะอ่อนกำลังลงจากเมื่อเมื่อสองวันก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังคง ระมัดระวังอยู่นะครับโดยเฉพาะชาวเรือนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นอาจจะสูงมากมากกว่าสามเมตรได้นะครับ ส่วนการประกาศเตือนตอนนี้เราประกาศเตือนเป็นฉบับที่เก้านะครับในเรื่องของการเตือนคือลมแรงเนี่ยอ่าวไทยแล้วก็ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับในช่วงวันที่สิบสามถึงสิบสี่นะครับตัวการสำคัญก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตัวนี้นะครับแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างยังแรงอยู่นะครับปัดปกคลุมนะครับก็เลยทำให้พื้นที่ของประจวบชุมพรสุราษฎร์นครนะครับยังมีฝนตกหนัก ถึงหนักมากในหลายพื้นที่ได้นะครับส่วนพัทลุงสงขลาเนี่ยก็ ฝนจะมีฝนตกหนักได้นะครับในบางพื้นที่นะครับส่วนต่างสามจังหวัดนะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างสามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสตอนนี้ก็ค่อยโล่งใจไปนิดนึงนะครับว่าฝนค่อนข้างจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับถ้าว่ายังมีฝนได้ไม้ก็ยังมีนะครับแต่เรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเนี่ยอาจจะลดลงไปแล้วนะครับ มาดูการคาดหมายสภาพอากาศนะครับในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนในช่วงวันที่สิบสามถึงสิบเก้านี้นะครับฝนก็ยังอยู่ในช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะมีฝนหนักในบางพื้นที่ในช่วงวันนี้ถึงวันที่สิบห้านะครับและหลังจากนี้หลังจากวันที่สิบห้าไปนะครับวันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยฝนก็จะลดลงนะครับลดลงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนหลังนะครับก็ในช่วงวันนี้พรุ่งนี้นะครับสิบสาม สิบสี่นะฝนยังอยู่ในเกณฑ์เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับแล้วก็ มีฝนหนักได้ได้ได้บางพื้นที่เหมือนกันนะครับแล้วส่วนวันที่สิบห้าถึงสิบเก้าเนี่ยฝนจะลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับในช่วงสามวันข้างหน้านะครับในช่วงตั้งแต่วันที่สิบห้าไปแนวโน้มฝนลดลง ชัดเจนนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับฝนยังไม่คาดเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นพี่พี่น้องชาวสวนยางหรือว่าพี่น้องชาวเกษตรนะครับยังคงได้รับอิทธิพลของน้ำฝนอยู่นะครับในส่วนของปัญหาน้ำท่วมนะครับน้ำป่าไหลหลากเนี่ยจะคลี่คลายลงไปนะครับ แล้ววันนี้ก็ก็จบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ลาวในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับในช่อง YouTube ของเราด้วย ก็สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน